สวัสดีค่ะพวกเราสายลับ
สวัสดีค่ะพวกเราสายลับคริปโต
อุ้มค่ะ
ปามี่ค่ะ
ทุกคนรู้ไหมว่า BinanceTH ของเรามีฟีเจอร์ลับอยู่ สอง ฟีเจอร์ที่ทุกคนอาจจะยังไม่รู้กัน ที่จะทำให้เราสามารถอัปเดตราคาและติดตามตลาดได้ตลอดเวลา อีกทั้งยังทำให้การซื้อขายสำหรับทุกคนสามารถเป็นไปได้ไม่ยาก ฟีเจอร์เหล่านี้คืออะไรบ้างคะพี่ปามี่
Easy Buy Sell ค่ะ การแปลงสกุลเงินระหว่างเงินบาทและสกุลเงินดิจิทัล เช่น ยู เอส ดี ที บี ที ซี อี ที เอช ด้วยอินเทอร์เฟซที่ใช้งานง่าย และธุรกรรมที่เกิดขึ้นทันทีหลังจากกดยืนยันค่ะ
Add Widget ฟีเจอร์สุดพิเศษที่ให้คุณเพิ่ม widget ลงในหน้า Lock Screen ของโทรศัพท์มือถือ เพื่ออัปเดตราคาสกุลเงินดิจิทัลแบบเรียลไทม์ค่ะ
มาเริ่มกันที่ฟีเจอร์ที่ หนึ่ง นะคะ Easy Buy Sell บน BinanceTH จุดเด่นคือ อินเทอร์เฟซมีความยืดหยุ่นในการเลือกสกุลเงินหรือคู่เทรด สามารถแปลงเงินระหว่างเงินบาทเป็นสกุลเงินดิจิทัลได้ เช่น ยู เอส ดี ที บี ที ซี อี ที เอช และยังสามารถตรวจสอบอัตราการแลกเปลี่ยนปัจจุบันระหว่างคู่ที่เราต้องการแลกเปลี่ยน อีกทั้งธุรกรรมจะเกิดขึ้นทันทีหลังจากกดยืนยันค่ะ
ก่อนอื่นเข้าสู่ระบบบัญชี BinanceTH ผ่านเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชัน แต่ในวันนี้เราจะมายกตัวอย่างในแอปพลิเคชันกันนะคะ
ขั้นตอนที่ หนึ่ง คลิกปุ่ม Buy หรือ Sell เพื่อเข้าสู่หน้า Easy Buy and Sell ค่ะ
ขั้นตอนที่ สอง เลือกแลก โดยระบุสกุลเงินที่ต้องการ เช่น ไทยบาท และเลือกได้รับ เป็นสกุลเงินที่ต้องการ เช่น ยู เอส ดี ที
ขั้นตอนที่ สาม ระบุจำนวนเงินหรือสกุลเงินดิจิทัลที่ต้องการแลกเปลี่ยน หรือเลือกสูงสุดตามยอดเงินคงเหลือ
ขั้นตอนที่ สี่ ตรวจสอบรายละเอียดอัตราแลกเปลี่ยนและปริมาณที่คุณจะได้รับ
ขั้นตอนที่ ห้า กดยืนยันและคลิก สอง ครั้งเพื่อดำเนินการธุรกรรม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้ำตาลค่ะ
โยโกะค่ะ
สำหรับฟีเจอร์ที่ สอง นะคะ ก็คือฟีเจอร์ที่เราสามารถ add widget บนหน้า Lock Screen ได้ค่ะ ซึ่งสำหรับฟีเจอร์นี้นะคะ เราก็จะเป็นฟีเจอร์ที่อัปเดตราคาสกุลเงินดิจิทัลค่ะ
สำหรับจุดเด่นนะคะ ทุกคนสามารถติดตามราคาได้แบบ Real Time เมื่อเพิ่ม widget ลงในหน้า Lock Screen และทุกคนจะเห็นราคาสกุลเงินดิจิทัลอัปเดตทันทีทุกครั้งที่ทุกคนเปิดหน้าจอโทรศัพท์ค่ะ
อีกทั้งทุกคนนะคะยังสามารถปรับแต่งได้ตามความต้องการ และเลือกขนาด รูป และการแสดงผลให้เหมาะสมตามการใช้งานด้วยค่ะ
ทุกคนนะคะไม่ต้องเปิดแอปพลิเคชันเพื่อเช็คราคาล่าสุด ช่วยให้ทุกคนติดตามความเคลื่อนไหวของตลาดได้แบบต่อเนื่องค่ะ
วิธีการ add widget บนหน้า Lock Screen โดยก่อนอื่นนะคะ ทุกคนจะต้องเข้าสู่ระบบบัญชี BinanceTH ในแอปพลิเคชันค่ะ
ขั้นตอนที่ หนึ่ง ไปที่หน้า widget ของโทรศัพท์สำหรับ iOS จะอยู่ในส่วน Edit Widgets หรือปรับแต่ง widget และสำหรับ Android จะอยู่ในส่วน Widgets หรือ Widget ขั้นตอนที่ สอง นะคะ ค้นหา BinanceTH แล้วเลือกขนาด widget ที่คุณต้องการ
ขั้นตอนที่ สาม กดเพิ่ม widget หรือว่า add widget ขั้นตอนที่ สี่ ตรวจสอบให้แน่ใจว่า widget ได้แสดงผลอัปเดตราคาเรียบร้อยแล้ว โดยเมื่อคุณล็อกหน้าจอแล้วเปิดขึ้นมาใหม่ จะสามารถเห็นข้อมูลราคาได้ทันที
เป็นไงกันบ้างคะสำหรับฟีเจอร์ Easy Buy Sell และ Add Widget ของ BinanceTH ของเรา ที่ช่วยให้การแปลสกุลเงินดิจิทัลและการติดตามราคาต่างๆ เป็นเรื่องที่ไม่ยากสำหรับทุกคนเลยใช่ไหมคะ
ถ้าทุกคนได้ลองใช้ฟีเจอร์เหล่านี้นะคะมาบอกพวกเราด้วยนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามข้างล่างนี้ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
คำเตือน คริปโทเคอเรนซีและโทเคนดิจิทัลมีความเสี่ยงสูง ท่านอาจสูญเสียเงินลงทุนได้ทั้งจำนวน โปรดศึกษาและลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้